ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing ปืนเล็กยาว เอ็ม หนึ่งหก เอ สอง เอ็ม หนึ่งหก เอ สี่ ของประเทศไทย ฝ่ายสงครามที่แม่นยำในความขัดแย้งไทยกัมพูชา ขีดขีดขีด บทนำ ตระกูลปืนเล็กยาว เอ็ม สิบหก โดยเฉพาะรุ่น เอ็ม หนึ่งหก เอ สอง และ เอ็ม หนึ่งหก เอ สี่ ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีอาวุธสมัยใหม่จากฝั่งตะวันตก และยังเป็นอาวุธหลักที่ใช้ในกองทัพทั่วโลก ด้วยคุณสมบัติที่แม่นยำใช้งานง่าย และสามารถปรับแต่งได้สูงปืนเหล่านี้ได้พิสูจน์ความน่าเชื่อถือในสนามรบมาแล้วมากมาย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กองทัพไทยได้นำ เอ็ม หนึ่งหก เอ สอง และ เอ็ม หนึ่งหก เอ สี่ มาใช้เป็นปืนประจำกายมาตรฐานของทหารราบ โดยเฉพาะในช่วงความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ปืนเหล่านี้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน การซุ่มโจมตีและการต่อสู้ในป่าทึบ บทความนี้จะเจาะลึกถึงบทบาทความสามารถทางเทคนิคการใช้งานจริงความสำเร็จและผลกระทบของ เอ็ม หนึ่งหก เอ สอง และ เอ็ม หนึ่งหก เอ สี่ ในกองทัพไทยโดยเฉพาะในช่วงเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ด้วยเนื้อหาที่ครอบคลุมกว่า ห้าพัน คำเพื่อให้เห็นภาพรวมของอาวุธสำคัญนี้ ขีดขีดขีด หนึ่ง ภูมิหลังประวัติศาสตร์และการจัดหาในประเทศไทย ประวัติของปืนตระกูล เอ็ม สิบหก ในประเทศไทยเริ่มต้นในยุคสงครามเย็น โดยได้รับการถ่ายทอดและช่วยเหลือทางทหารจากสหรัฐอเมริกาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กองทัพไทยเริ่มใช้ เอ็ม หนึ่งหก เอ หนึ่ง ก่อนที่จะพัฒนาเป็น เอ็ม หนึ่งหก เอ สอง ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการรบด้วยลักษณะการยิงแบบทีละนัดและยิงเป็นชุด สาม นัด รวมถึงความแม่นยำที่สูงขึ้นและในช่วงต้นยุค สองพัน ประเทศไทยก็ได้จัดหา เอ็ม หนึ่งหก เอ สี่ ซึ่งเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดของตระกูล เอ็ม สิบหก การจัดหา เอ็ม สิบหก ไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ของความร่วมมือทางทหารเท่านั้นแต่ยังแสดงให้เห็นถึงความพยายามของไทยในการพัฒนาอาวุธให้ได้มาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ และสามารถประยุกต์เข้ากับระบบการรบสมัยใหม่ของสากล ขีดขีดขีด สอง คุณสมบัติทางเทคนิคและจุดเด่นของปืน คุณสมบัติของ เอ็ม หนึ่งหก เอ สอง กระสุน ขนาด ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้า มิลลิเมตร เอ็น เอ ที โอ โหมดการยิง กึ่งอัตโนมัติและยิงชุด สาม นัด ระยะหวังผล ห้าร้อยห้าสิบ เมตร เป้าหมายบุคคล แปดร้อย เมตร เป้าหมายพื้นที่ ความยาวลำกล้อง ยี่สิบ นิ้ว อัตราการยิง เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย นัด นาที โหมดอัตโนมัติ น้ำหนัก สามจุดเจ็ดเจ็ด กิโลกรัม พร้อมกระสุน การปรับปรุงจาก เอ็ม หนึ่งหก เอ หนึ่ง ลำกล้องหนาขึ้นเพิ่มความแม่นยำ ศูนย์เล็งหลังปรับได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ปลอกมือแบบกลมเพิ่มการยึดจับ โหมดยิงเป็นชุด สาม นัดแทนการยิงอัตโนมัติเต็มรูปแบบ คุณสมบัติของ เอ็ม หนึ่งหก เอ สี่ ระบบรางติดอุปกรณ์ อาร์ ไอ เอส ศูนย์เล็งหลังแบบถอดได้ ตัวรับลำกล้องแบบ flat top สำหรับติดกล้องเล็ง รองรับเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม สองร้อยสาม ลำกล้องทนทานต่อการกัดกร่อน เอ็ม หนึ่งหก เอ สี่ ได้เปิดทางให้ทหารไทยสามารถติดตั้งอุปกรณ์สมัยใหม่ เช่นกล้องเล็งเป้า กล้องเล็งระยะไกล เอ ซี โอ จี ไฟฉาย เลเซอร์ และด้ามจับแนวตั้งเพิ่มขีดความสามารถในสนามรบอย่างมีนัยสำคัญ ขีดขีดขีด สาม บทบาทในความขัดแย้งไทยกัมพูชา เอ็ม สิบหก เอ สอง และ เอ สี่ มีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเกิดเหตุปะทะบริเวณปราสาทพระวิหาร และพื้นที่รอบเทือกเขาดงรัก ลักษณะการรบในพื้นที่ขัดแย้ง พื้นที่ป่าเขาแน่นทึบ ระยะประชิดและการซุ่มโจมตีบ่อยครั้ง การตั้งรับตามแนวป้อมและเนินเขา การใช้ เอ็ม สิบหก ในภารกิจ อาวุธประจำกายหลักของทหารราบแนวหน้า ใช้ร่วมกับ เอ็ม สองร้อยสาม ในการยิงระเบิดระยะกลาง ผสมผสานกับกล้องเล็งช่วยในการเล็งเป้าหมายในพื้นที่ทึบ ใช้สำหรับการกดดัน ป้องกัน และยิงตอบโต้ในแนวรบ เหตุการณ์สำคัญที่มีการใช้งาน เหตุการณ์รอบปราสาทพระวิหาร สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด ทหารไทยใช้ เอ็ม สิบหก เอ สี่ ในการตั้งรับและตอบโต้การยิงของกองกำลังเขมรที่ใช้ เอ เค สี่สิบเจ็ด และ อาร์ พี จี เหตุการณ์ตามงตาคี สองพันสิบเอ็ด มีการสู้รบตามแนวป้อมและสนามเพลาะ โดย เอ็ม สิบหก ช่วยให้สามารถเล็งยิงได้แม่นยำในพื้นที่จำกัด ขีดขีดขีด สี่ ประสิทธิภาพและความได้เปรียบในสนามรบ ความแม่นยำสูง กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร ร่วมกับลำกล้องยาวทำให้ยิงได้แม่นยำและคุมทิศทางได้ดี เหมาะกับทั้งระยะประชิดและระยะไกล ระบบเล็งทันสมัย เอ็ม สิบหก เอ สี่ สามารถติดกล้องเล็ง เอ ซี โอ จี Red Dot และอุปกรณ์ช่วยเล็งอื่นๆทำให้ได้เปรียบในการยิงในช่วงแสงน้อยหรือพื้นที่ป่าแน่น ควบคุมการยิงได้ดี โหมดยิงทีละสามนัดช่วยให้ควบคุมกระสุนได้ดีในสถานการณ์ต่อเนื่อง ลดการสิ้นเปลืองกระสุนโดยไม่จำเป็น ความน่าเชื่อถือ แม้ในสภาพภูมิประเทศที่ชื้นและฝุ่นเยอะ ทหารไทยได้รับการฝึกการบำรุงรักษาอย่างเข้มงวด ทำให้ เอ็ม สิบหก ทำงานได้ดีแม้ในสภาพแวดล้อมโหดร้าย ขีดขีดขีด ห้า ความสำเร็จและบทบาทที่โดดเด่น แม้ความขัดแย้งชายแดนจะเป็นการปะทะขนาดเล็ก แต่ เอ็ม สิบหก เอ สอง และ เอ สี่ มีบทบาทที่สำคัญ พร้อมรบสูง สามารถจัดหาให้กองหนุนและแนวหน้าได้อย่างรวดเร็ว ทหารเรือทหารบกและตำรวจตระเวนชายแดนใช้รุ่นเดียวกัน สร้างความกลมกลืนในการใช้งาน ผลทางจิตวิทยา ภาพลักษณ์ของทหารไทยที่ถือปืนทันสมัย ช่วยยกระดับขวัญกำลังใจ และสร้างแรงกดดันให้ฝ่ายตรงข้าม ความสำเร็จทางยุทธวิธี ควบคุมจุดยิงและตำแหน่งยุทธศาสตร์ได้ด้วยการยิงอย่างแม่นยำ ป้องกันแนวป้อมในพื้นที่สูงอย่างมีประสิทธิภาพ หน่วยเล็กสามารถใช้ เอ็ม สิบหก รับมือได้แม้กับกำลังฝ่ายตรงข้ามที่มีจำนวนมากกว่า ขีดขีดขีด หก การสนับสนุนด้านซ่อมบำรุงและการผลิตในประเทศ ประเทศไทยมีหน่วยงานสนับสนุนด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เช่น ดี ที ไอ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ที่สามารถดูแลซ่อมบำรุงและผลิตอะไหล่ของ เอ็ม สิบหก ได้เองทำให้ ลดการพึ่งพาการนำเข้า สนับสนุนการฝึกอบรมด้วยปืน เอ็ม สิบหก ที่เกษียณจากแนวหน้า ใช้กับกองหนุนและกำลังพลอาสาสมัคร ขีดขีดขีด เจ็ด เปรียบเทียบกับอาวุธของกองทัพกัมพูชา ในขณะที่ทหารไทยใช้ เอ็ม หนึ่งหก เอ สอง และ เอ สี่ ฝ่ายกัมพูชาใช้ เอ เค สี่สิบเจ็ด และ เอ เค เอ็ม ปืนกลเบา อาร์ พี เค เครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี เจ็ด แม้ เอ เค จะทนทานสูงแต่ เอ็ม สิบหก มีข้อได้เปรียบ ระยะยิงไกลและแม่นยำกว่า ระบบเล็งทันสมัยและหลากหลายกว่า ติดอุปกรณ์เสริมได้มากกว่าเช่นเลเซอร์ ไฟฉาย กล้อง ขีดขีดขีด แปด ข้อจำกัดที่พบ แม้จะมีจุดแข็งมากมายแต่ เอ็ม สิบหก ก็มีข้อจำกัด อาจติดขัดหากไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างดี น้ำหนักมากกว่าปืน เอ็ม สี่ ต้องการการฝึกซ้อมและดูแลที่ต่อเนื่อง ขีดขีดขีด เก้า แนวโน้มในอนาคต กองทัพไทยเริ่มใช้ปืนใหม่เช่น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง สำหรับหน่วยรบพิเศษ เทเวอร์ เอ็กซ์ เก้าสิบห้า สำหรับบางหน่วยรบ เอช เค สามสิบสาม ยังมีการใช้งานในบางส่วน อย่างไรก็ตาม เอ็ม หนึ่งหก เอ สอง และ เอ สี่ ยังคงเป็นปืนหลักใน ทหารราบ นาวิกโยธิน ตำรวจตระเวนชายแดน ขีดขีดขีด สิบ บทสรุป อาวุธคู่ใจของทหารไทย เอ็ม หนึ่งหก เอ สอง และ เอ็ม หนึ่งหก เอ สี่ เป็นอาวุธที่ทหารไทยไว้วางใจมากที่สุดในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา โดยเฉพาะในการปะทะกับกัมพูชาปืนนี้ไม่เพียงแค่ช่วยให้ทหารไทยได้เปรียบในด้านยุทธวิธี แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางการทหารของประเทศไทยอย่างชัดเจน แม้เทคโนโลยีจะพัฒนาไปปืน เอ็ม สิบหก ก็ยังคงเป็นเครื่องมือที่ทรงคุณค่าในสนามรบ และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความแม่นยำ ความเชื่อมั่นและความพร้อมของกองทัพไทยเสมาอามา อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับไทยไอออนวิง